สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดร้อย ของเรา มา วันนี้เราจะพามาอัปเดตพลัง อัปเดตอันดับพลังของเราเราอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของเซิร์ฟเวอร์ หลังจากที่เราปลด rune อมตะเอ้ย rune หัวใจอนันต์ rune คมแฝกมันหัวใจนั่นนี่เนาะคมแฝกพลังโจมตีบวกห้าเนาะปรับทานทาน damage ulti เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะก็สิเป็นประมาณนี้ของเรา ตัวละครที่เรามีก็คือนี่อันนี้ อันนี้ที่เราสิใช้ทีมพี่เราสิใช้ทีม พี วี พี ทีมนี่นี่แหละประมาณนี้เราก็สิให้พี่ดำ buff ให้ไอ้แต่ว่าการให้ดีกะ ประมาณนี้ก็ได้ ให้กาโลออกก่อนบ่ซั้นก็ให้จั่งซี้ก็ได้นี่จั่งซี้แต่ว่าทีมเราสิบางลงก็กำลังคิดอยู่บางเทื่อก็เลยเพราะว่าอันอันตีสองเทื่อก็คือเก่าใส่ตัวใดไปก็คือเก่าหั้นน่ะคันพี่ดำพาดสองก็สิโอเคอยู่ เดี๋ยวดองไปก่อนเรื่อยๆ ตัวม่วงก็ค่อย เพื่ออนาคตมันดำไอ้พี่ดำมันเข้าแน่ๆล่ะสองไอ้เดือนน่าจะปีหน้าน่าจะเข้าอยู่มั้งพี่ดำมากดต่อรองกิวแล้วก็กดไปแล้วร้อยแปดสิบสองเฮาตัวต่อรองหลายๆกว่าหมู่โชกิวเฮาก็อยู่อันดับที่สามกิวเฮากิวอันดับที่สิบสี่ผ่านด่านสี่สิบเจ็ดตัวละครสุดแกร่งยี่สิบสามแล้วก็กิวเฮาอยู่กิวอันดับที่สามคันนี้ก็ส่วนเขาอยู่นี่ แต่ว่าก็บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้ไปขอเขาเจ้าอยู่กิวอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเรา แต่กะตั้งหลักก็สิอยู่เซิร์ฟนี่ล่ะข้อย พี่ดำเนาะปรับเขาให้เจ็ดล้านหนึ่งเจ็ดล้านหนึ่งแสนเข้าไปก่อนเฮาก็สิไปอัพหลักๆเฮาก็สิอัพไปแต่เดี๋ยวฝึกฝน ฝึกฝนก็ยังบ่ได้แล้วอยู่บ่มีเวลาบ่มีเวลาดอกคร้านคร้านเฮ็ด ฝึกฝนของเราเนาะแล้วก็อัพดาวเราก็บ่ทันได้ไปอัพอยู่ฝึกฝนของเราได้แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่นี่ก็เดี๋ยวอัพเพิ่นจักหน่อยก่อนก็ได้เพิ่มอีกจักมาเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโอ้บ่ฮอดหนึ่งหมื่นดอกเว้ย อีกหลายอยู่เราจะฮอดหนึ่งหมื่น ปั๊บเข้าไป แล้วค่อยไปอัพหลังใหม่ ใครอยู่มันก็มีมันก็ใครก็แต่กี้อยู่ แต่กี้แฮ่งเล่นยาก สิ่งที่ข้อยจะเฮ็ดก็คือตอนนี้ก็ไปเบิดแล้ว ปั๊บ ตอนนี้ก็คือบ่อยากเฮ็ดทะเลลึก แต่ว่าก็เฮ็ดทะเลลึกก็มันก็บ่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันทับกันกับกาโล ก็สิปั่นกาโลก่อน เฮ้ยบ่แม่น เฮ็ดกระบองเหล็กก่อนขึ้นสองดาว มื้อก็สิเฮ็ดกาโล ต่อไปก็สิเฮ็ดกาโลห้าดาว ห้าดาวเหลือง เนาะอัดกาโล ผู้ใดสิว่ามันตกเมตาก็สร้างกาโลมันเป็นตัวที่แบกด่านดี ดีตัวหนึ่งเลยแหละ ดีที่สุดแล้วที่มีเล่น ที่ได้มีมานะ หนึ่งยืนได้เจ็ด turn damage หมู่ผ่านด่านดี ดีที่สุดละ ผู้ใดบ่เฮ็ดก็เสียใจนำอยู่เซิร์ฟใหม่ก็เลย เพราะว่ามันก็สมควรที่จะต้องเฮ็ดเพราะว่ามันเอามาแบกด่านนี่ ด่านนี้ เอาง่ายๆเลยเนี่ย อันนี้เนาะนี่ แนวแน่มายานี่นี่ สามทีมนี่ เจ้าคิดว่ามันแบกได้บ่นี่ กาโลตัวเดียวนี่แบกเลยจบ กาโลตัวเดียวแบกจบอันนี้ เอาตัวก็เลยก็ลามาใส่ให้กาโลแบกกับทีมอื่นบัดนี้ ทีมอื่น ข้อยก็เลือกคอเกียโลเพราะว่าข้อยสิ เฮ็ดอันนะเฮ็ดเกียโล ยู อาร์ เอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเกียโล เอส อาร์ บวก แต่ก็บ่ได้เฮ็ด อืมกระบองแบก อันนี้ก็ทะเลลึกกับพี่ดำ อันนี้ก็แบกบ่ไหว เพราะว่าด่านสูงๆไปมันก็ต้องมีแต่ ยู อาร์ ที่ว่าแบกได้ กาโลหนึ่งแบกดี จีนอดก็ แรงแต่ว่ามันตายเทื่อเดียวไง มันตายได้ มันบ่คือไอ้ กาโลกาโลมันบ่ตายมันแรงแล้วก็มันบ่ตายเนาะบัวรอดจั่งซี้ บัวรอดก็ท่าหมู่ตายก็แบกดี ตัวที่สมควรที่จะเอาเนาะกาโลบัวรอด แล้วก็กระบองเหล็กก็ควรที่สิเอา เพราะว่ามันตายเกิดได้ มันตีแรงยามมันเกิดออกมา แล้วก็คอ เกียโลต้องอาวุธสามดาว แต่ละเซิร์ฟ เซิร์ฟหกหกเก้าสายฟรีของข้อยก็สิ เอาอาวุธสามดาวให้มันอยู่ เพราะว่าเพราะไอ้พอได้มี damage heal แล้วก็มี damage นำ เนาะก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวไปอัปเดตเซิร์ฟหกหกเก้าเรา ตอนนี้เราแบ่งเวลาลงตัวแล้ว เพราะว่าเราบ่ได้ไปหน้าไปหลังแล้ว ตอนนี้ก็เลี้ยงไก่ตีไปนำ <laughs> แนวข้อยมักเฮ้ย ไก่ตี กะโบลอสเฮากะบ่มีหยัง ไปเฮาไปหาตบสมาชิกกิวเฮากันจะเข้า มีใครให้กระทืบบ้าง ป๊าบโอ้อันนี้ของกลกุจูด ไปลอง ลองกิว ลองกิวอืมตบหัวหน้ากิวนี่บ่ฮะ พลังเจ็ดล้านตบหัวหน้ากิวเลยล่ะป๊าบเข้าไปให้ เปิดก่อนได้ปูดโอ้โหเขาเปิดก่อน เปิดก่อนด้วยกาโร่เออโซนิกปั๊บเขาให้ โฮมรันเมทัลฟับ จัดหนาเขาเรียบร้อย เอาเขาโอ้เขาบ่ได้เอาโซนิกเขาตัวนี้ โอ้ยมันก็ เรียบร้อยเท่านั้นแล้ว คอมโบสายฟ้าแลบฟาบ ชูสองร้อยล้านสองร้อยยี่สิบยี่สิบหกล้าน เอาของที่ข่อยเบิ่งละปาบปาบเข้าไป ฟาบชูสองร้อยสิบเจ็ดล้านกองอ้วกหยวก เปิดก่อน ปาบปาบปาบ สิบเจ็ดล้านยี่สิบสองล้านตัวเดียว นะมึงดูล่ะปาบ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 โอ้บ่หอนแห้งไม่แห้งคือเพิ่นเลยสิบสามล้านไปกดข้าม ชนะเพราะว่าเรามีกระบองเหล็ก <laughs> ขอดีห้องกระบองเหล็กนี่แหละ กระตบลองกิวนะ ลองกิวพลังเจ็ดล้านเจ็ดโอ้โห โหดเถอะวะ ทีนอดยูอาไป มา เข้าบับ จีนอดบ่ คันบ่มีกระบองเหล็กกะแพ้ มาคอมโบสายฟ้าแลบฟ้าบโอ้โห สองร้อยเจ็ดล้าน ติดโลเลย ปาบปาบปาบกระบองเรียกคอยติดโล มาโลเฮียแล้วฝังสีเงาชูเข้าไป โฮมรัน เมทัลฟาบเข้าไปไลอันตีเบาๆมาระเบิดเพลิงตูม ระเบิดเพี้ย แห้งอยู่จีนอดก็เลยแต่ว่ามันก็ต้อง ปั้นดีๆคนนี้ก็สิแห้ง จีนอดอยู่อ่ะฟับชุตูมร้อยเก้าสิบหกล้าน กาโล โฮมรันเมทัลปับชุเข้าไประเบิดตูม <laughs> ขี้กระตือขนาดไป ฟับกดข้าม กาโลโตบองหูเขาโตเข้าไปชุเรียบร้อย ประมาณนี้ <laughs> จุโดนบ่ได้ดอกมันโดนโหด เนาะชิงชัยกิ้วมาอัปเดตชิงชัยกิ้วกันเอาไว้ชิงชัยกิ้วดวลข้ามเซิร์ฟศึกดวลตัวบักเราอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ด จะมาตีข่อยแพ้แน่ชนะแน่แหละ ไป เอาหาตีคนเด่นๆกันไหวบ่เนาะโอ้มีกระบองเหล็ก กระบองเหล็กโอ้โหบ่ไหว เพื่อมีกระบองเหล็กอันนี้ก็ตีเขาบ่ตายนี่ พลังห่างกันโพด บ่ไหวบ่ไหว ไปเฮากะนี่ รูนหัวใจนั้นของเราเฮาปลดมาเรียบร้อยเนาะ ปั๊บ พลังขึ้นเบิ่ง จักไอ้จักขึ้นหลายบ่หลายเนาะ เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งมันขึ้นปั๊บ จู้หกแสน <laughs> อันเดียวขึ้นหกแสนป๊าบเขาให้อีกหกแสนหนึ่ง หวานเจี๊ยบ อันนี้ก็ไล่ต่อไป เนาะเขาพอสิเฮ็ด แต่ว่าเรทอัพมันสิมาไอ้วันที่ วันวันที่ยี่สิบสองเรทอัพหัวใจอันนั้นแต่ว่าข้อยก็บ่มี บ่มีตัวแล้วเพราะว่าข้อยทุ่มไปเบิดแล้ว ค้านท่าเว้ยบ่แม่นคำว่าไม่ค้านท่าดอกมันข้อยค่อยสิปลดอันนี้ก่อนเพื่อเฮ็ดกิจกรรมอันนี้พร้อม กิจกรรม เกลวิน เฮาก็สิได้อันนี้บ่ได้แล้วแต่ว่าเฮาก็สิได้อันนี้ เป็นรอยเศษ รอยเศษแล้วก็นี่ที่เฮาอยากได้ก็คือที่สุดเลยนี่ คริสตัลมายา คันเฮาซื้ออันนี้เดี๋ยว เฮาซื้ออันนี้เฮาเฮาสิได้อิหยังก่อวะ อ๋อเดือนหนึ่งมันได้สามสิบอันพู้นตัวนี้แหม โอ้นี่เป็นตาซื้อเว้ย เนี่ยหกร้อยนี่ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท คริสตัลมายามื้อละอันพู้นตัวนี้ของดีตัวนี้แหม ตลอดชีวิตพร้อม ทุกคนจะได้ทะเบียนรุ่นนี้ก็คริสตัลมายาเดือนหนึ่งสามสิบอันโอ้ยคุ้ม แพงคือหยังนี่คริสตัลมายา เดือนหนึ่งเราก็สิได้ไอ้ หินสองอัน แต่ว่ายามแลกก็แลกแพงอยู่ เก้าสิบ คันเราซื้อเราก็เก็บนี่สามเดือน <laughs> สามเดือนสามหก หกสามสิบแปดโหหกเดือนพู้นตัวนี้หกเดือนได้ปีหนึ่งครึ่งปีได้ตัวนี้แต่ว่าเราก็เก็บมันดีกว่า ปีหนึ่งได้อันนี้ แปดแปดสามยี่สิบสี่แปดเดือน ได้แรงบิด <laughs> ไปเฮาก็ ตบตีชาวบ้านจักคนก่อนแล้วเฮาก็บ่มีหยังเฮ็ดแล้วมาอัปเดต นี่ซื่อๆโอบิโตะ ได้แชมป์บางรอบบางยานี่ กอบแชมป์เพิ่น กระบองเหล็กแต่นี่ก็จักสิตีเขาบ่ตายอยู่นี่เคลียร์ทีมซ้ำนี่นะ เบิ่งเด้อ ตีเขาสิตายบ่วะ เขาออกก่อน มา หืมหืมวูบ <laughs> เป็นวูบสะท้อน บ่เป็นหยัง ชู เรียกกาโลข่อยถือไอ้สตันพร้อมนะปัญหา ชุยำกับหม่อม ไล่โจมตีบ่ บ่นะ บ่ไล่โจมตี กระบองเล็ก ติดกระดูกหัก ซุยเรียวคอมซุยชิงฟาบฟาบ ชูโอ้โห โอ้โห คำสั่งพังทลาย ชูโอ้โหขุนโอ้วูบ <laughs> บ่ได้ออกบ่ได้เรียนเลย ย่ำกำหม่อม ตูม ตูม อืม โอ้โห ที่ข่อยคักขนาดเทิร์นแรก ไปกดข้ามแพ้ <laughs> บ่น่าไหว โอ้ยเรามีอย่างกับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดร้อย ของเรา อัปเดตพลังกันสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิอัพขึ้นไปเรื่อยๆ อันดับ สิบ โอ้ก็คือสิ top สิบ ก็สิ หลายแถววะเจ็ดล้านเจ็ดไปนะเฮาสิอัพไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ไปแล้วครับ